สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ เจ้านายเหมียวว่าร่างกายเจ้านายมันเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนยังไงล่ะเหมียว ฉันก็คือฉันคนเดิม เพิ่มเติมคือมีสี่แขนก็เท่านั้นน่ะนะ เออพี่ครับเมื่อกี้นี้ร่างเราซ้อนกันขอโทษทีนะครับ เอาเลยค่ะวันนี้นะคะพี่ซีจะมาทำอีเวนต์อันนี้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่ซีจะรอดหรือเปล่าอุ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะว่าด่านนี้เนี่ยพี่ซีเคยเล่นไปเมื่อประมาณชาติที่แล้วนะคะ เออนานขนาดนั้นป่านนี้ลืมหมดแล้ว อ่า midori นี่เธอก็มาตามหาอีเวนต์นี่เหมือนกันแล้วเนี่ยรับรองเธอจะต้องตายอย่างแน่นอน เอาเลยเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว วิธีการในการเล่นเกมด่านนี้นะคะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องขึ้นไปหาประตูค่ะ ซึ่งประตูนั้นนะคะ จะมีกลไกที่ซ่อนอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลดล็อกกลไกต่างๆนะคะ เราก็จะไม่มีทางที่จะไปหาประตูได้เลย นี่นะคะ มีคนกดไว้แล้วหนึ่งคนค่ะ โอเค มาทุกคนไปกันต่อ รีบตามมาแล้วทุกคน นี่นะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ยประตูก็จะเปิดค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็รอทุกคนเข้ามาก่อนแล้วเราก็จะไปด่านต่อไปกันเลยค่ะ พี่ซีไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอีเวนต์เนี้ยจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย พี่คะประตูมิติเปิดออกแล้ว โอ้โหนี่นะคะคือสิ่งที่แตกต่างออกไปค่ะ ประตูมิตินั่นเองนะคะอุ้ยเราว้าร์ปมาอีกที่นึงแล้ว แล้วไงต่อ พี่ฮะพวกเราจะต้องไปหากุญแจรหัสลับ แล้วก็เอามาให้ได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พี่จะไม่ผ่านนะครับ มันจะมีสิ่งของที่ซ่อนอยู่ด้านบน ด้านบนเหรอคะอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะยากนะเนี่ย ขอให้พี่สู้ๆนะครับโอ้ยนี่นะคะก็คือด่านของมันค่ะ โอเคพี่ซีเริ่มแล้วนะคะ รู้สึกว่าระดับน้ำเนี่ยมันกำลังจะขึ้นมาแล้ว อุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นดูก่อนนะใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น เจ้านายสู้ๆนะอุ้ยมันมีความยากกว่า ยากกว่าด่านปกติเหมือนกันนะคะ เราต้องค่อยๆไปค่ะ แต่ก็ถือว่ามันยากน้อยนะ แต่ถ้าตกไปเนี่ยรับรองต้องตาย พี่ฮะสู้ๆอุ้ยดูก่อนพี่ซีกำลังงงนั่นนะคะ สิ่งที่เราต้องไปเอาค่ะ เอาละกระโดดไปเลยเออเรียบร้อยอ่ะพอเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีสะพานโผล่ขึ้นมาตรงนี้ นี่เราก็วิ่งสายตรงมาเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราต้องไปเอาอันอื่นอีกด้วย อันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะประตูไหนยังไม่ผ่านอีกนะ พี่ฮะ มาทางนี้เร็วเข้า นี่มันคือทางที่เรามานี่นะทุกคน ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย พี่ฮะมันผิดทางฮะ ทางออกอยู่ทางนู้น อุ้ยทางออกอยู่ทางนู้นเหรอคะ แล้วห้องอื่นๆน่ะ เรียบร้อยยัง อ่ะผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าห้องของผมน่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะอันนี้ผ่านเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วมันจะมีสะพานแบบนี้ค่ะ เวลาเขาก็มีกำหนดให้ด้วยนะในการทำอีเวนต์เนี่ย อ่านี่คือทางออกนะคะแสดงว่าทุกคนเนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหแล้วแล้วนะคะภารกิจของเราก็ mission complete เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะทุกคนกว่าพี่ซีจะมาเล่นด่านที่มันมีประตูมิติเนี่ยมันมีการสุ่มนะคะพี่ซีไม่แน่ใจว่ามันสุ่มยังไงนะแต่ว่าพี่ซีมาเล่นเนี่ยมันโผล่มาเฉยเลยค่ะแต่ก่อนหน้านี้เล่นตั้งนานมันก็ไม่โผล่นะเดี๋ยวพี่ซีจะลองไปเล่นอีกรอบนึงนะคะมาดูกันนะคะว่ามันจะโผล่ไปที่นี่เลยหรือเปล่านี่นะคะก็คืออีเวนต์ของงานนี้ค่ะใครรู้จักบ้างเอ่ยพอท้ายคลิปนะคะพี่ซีจะพาน้องๆเนี่ยไปดูกันนะว่าพี่ซีปลดล็อกอะไรได้นะคะอุ้ยมีของฟรีแบบนี้เนี่ยเราห้ามพลาดเด็ดขาดเลยใช่ไหมเหมียวใช่แล้วล่ะของฟรีเหมียวชอบมากเลยชอบชอบชอบใจเย็นนะเหมียวมาฉันจะพาเธอไปเล่นด่านต่อไปแล้วอุ๊ยเจอคุณหมาด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ดูเครียดกันเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตกก่อนนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะไปต่อได้ค่ะอ่ะพี่ซีจะไประดับที่ยากสุดๆนะคะ พี่ฮะอันนี้มันยากมากเอาล่ะทุกคนรีบไปเร็วเข้า วิยากใช่ไหมล่ะแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะไปได้หรือเปล่ามามาลุ้นกันนะคะ นี่นะคะมันก็จะซับซ้อนนิดนึงเอ๊ะไปทางไหนทางนี้ครับพี่ทางนี้เหรอคะเอ๊ะมันมีสองทาง <laughs> เกิดอาการงงเล็กน้อยนะคะเราไปทางนี้ดีกว่า พี่ฮะผมไปผิดทางอุ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วไม่ไปเอาปุ่มนี้หรอ มันมีคนกดแล้วครับพี่สีมันแดงแล้วอุ้ย นั่นนะคะทางออกอยู่ทางนั้นค่ะเวลาที่เรากดปุ่มแล้วนะคะมันก็จะทำให้สะพานเนี่ยโผล่ขึ้นมานั่นเองเรียบร้อยอุ้ยทำไมเหลือสามคนน่ะ อุ้ยประตูมิติมาอีกแล้วค่ะแสดงว่ามันสุ่มให้เป็นด่านที่สองหรือเปล่าอันนี้ไม่ confirm นะ พี่คะรีบไปกันเถอะเรามีกันแค่สามคน หนูยังไม่ได้ผ่านอีเวนต์นี้เลยนะคะ มาโอ้ยมีตั้งสี่อันนะคะ โอ้ยดูเหมือนว่ามันจะยากกว่าเดิมนะคะเนี่ย <laughs> ไปทางไหนเดี๋ยวก่อนพี่ซีกำลังงงนะคะทางมันหลอกเราค่ะตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วด้วย ไปทางนี้ละกันเจ้านายปีนเร็วๆเข้าสิน้ำจะมาแล้วนะ ฉันก็กำลังพยายามอยู่นะเหมียว อุ้ยมันมองลำบากมากเลยนะคะเนี่ย ระดับน้ำมันสูงขึ้นแล้วอะนั่นน่ะสิเหมียวอุ้ยไปไม่ได้อ้าว อุ้ยตายได้หนึ่งครั้งค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้มันขึ้นยังไงพี่ซีพลาดตรงไหนนะ เอ๊ะมันมีทางขึ้นด้านบนนะคะเราจะต้องทำการกระโดดไปด้านบนก่อนค่ะเจ้านายเมื่อกี้เจ้านายโลภมากนะเนี่ยอยู่ดีๆก็กระโดดไปทางนั้นเลยอะ ฉันคิดว่ามันจะถึงนี่นา ถ้าเกิดว่าเราช้าเนี่ย ระดับน้ำมันก็สูงขึ้นนี่นะคะทางที่เราตายเมื่อกี้นี้อ้าวแม่เจ้า และแล้วเราก็ตายนะคะโอ้ยตายได้เพียงสองครั้งเท่านั้นค่ะอันนี้พี่ซีมาเริ่มต้นใหม่นะ อยากจะรู้นะคะว่าด่านต่างๆในอีเวนต์เนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนค่ะขอไปดูอีกหนึ่งรอบละกันนะคะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยด่านปกติของเขาเนี่ยก็สนุกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอไปหาอีเวนต์แล้วเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดค่ะมันก็เลยทำให้เราตื่นเต้นมากกว่าเดิมนะคะ พี่ฮะอันนี้เป็นด่าน easy ง่ายสุดๆเลยนะครับพวกเราไปกันเถอะ มามาดูกันนะคะว่าด่าน easy เนี่ยเริ่มต้นด่านแรกแล้วด่านที่สองจะไปโผล่ที่มิติหรือเปล่า พี่ฮะแล้วเข้า ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้านายไปแล้วเจ้านายแล้วเข้าสิฉันก็รอเพื่อนอยู่เนี่ยนะ โอเคค่ะ ตรงนี้ไม่มีการปลดล็อกใดๆนะคะ พี่สิขอดูก่อนดูโดยรอบเป็นการสำรวจ ระดับน้ำตอนนี้ก็เริ่มขึ้นขึ้นแล้วอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเกือบตก นี่นะคะเราจะไปทางขวาค่ะ อุ๊ยน้องหมานี้แลดูเก่งมากเลยนะเนี่ย <laughs> เราไม่ไม่บังอาจที่จะกระโดดไปอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเราเนี่ยกระโดดยังไม่ชำนาญพอค่ะถ้าเสี่ยงตกขึ้นมาเนี่ยรับรองตายอุ้ยอุ้ยมันปุ่มอยู่ตรงนู้น มีผู้กล้าไปหนึ่งคนค่ะเจ้านายเขาสุดยอดเลยอุ้ยจะทันหรือเปล่าน้ำมันสูงแล้วนะ พี่ฮะรีบขึ้นไปดีกว่าเขาชำนาญแล้วครับอุ้ยอย่างเก่งดูดิดูดิอุ้ยสุดยอด พี่ฮะรีบขึ้นไปเร็ว ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมเนี่ยเก่งสุดๆไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเอาแล้วไงเริ่มยากแล้วนะคะเนี่ย เราจะต้องไปกดปุ่มด้านซ้ายมือก่อนค่ะโอเคพี่ซีทำการปลดล็อกตรงนี้แล้ว ดีมากเลยเอาพวกเราไปกันต่อเถอะไปทางนี้แน่ๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ามีปุ่มข้างบนเดี๋ยวพี่ซีกดปุ่มข้างบนแล้วกันค่ะ เอ๊ะมันไม่มีทางไปต่อเอาไงอ่ะโอ้มันมีทางด้านล่างอีกค่ะเดี๋ยวพี่ซีไปดูดิอู้ใช่จริงๆด้วยน้องคนนี้เก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วไปไหนต่อเราตามเขาไปเลยดีกว่าเจ้านายใช่แล้วล่ะเราต้องตามคนที่เก่งไปเราถึงจะรอดนะนะ อ่ะเหมียวฉันเชื่อเธอ มาแล้วนะคะปุ่มนี้กดปุ๊บอ่ะมีสะพานโผล่ขึ้นมาค่ะ เนี่ยนะคะมันมันอุลุงตุงนางไปหมดเลยตอนนี้ เราต้องใช้สติในการเล่นนิดนึงนะคะเนี่ย <laughs> จริงๆต้องใช้สติอย่างเยอะเลยอะ เจ้านายรีบๆไปสิน้ำมันสูงขึ้นแล้วนะ ไปไปมาๆทำไมเราเหลือกันแค่สองคนเนี่ย พี่รีบตามมาเร็วครับประตูเปิดแล้วโอ้โหเปิดแล้วจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีกันอยู่แค่สองคนเองเหรอ ไหนอะเพื่อนเราอะ คือว่าผมคิดว่าเราน่าจะอยู่กันอ้อมีเพื่อนรอดอีกหนึ่งคนครับเอาละค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการปลดล็อกรหัสลิฟต์ไปเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ผ่านเรียบร้อยนะคะเอ๊ะแต่ว่ามันไม่วาร์ปไปที่ประตูมิตินะแสดงว่ามันเป็นการสุ่มนะคะทุกคนโอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนอยากเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะมาทำอีเวนต์แล้วก็รับไอเทมไปฟรีๆเลยเจ้านายเหมียวชอบมากเลยอะสนุกจริงๆเลยนะการหนีน้ำท่วมแบบนี้อะนั่นน่ะสินะไม่ได้เล่นตั้งนานมาเล่นอีกทีเนี่ยยังสนุกไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปให้พี่ซีด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ และนี่ก็คือปืน item ที่เราได้มานะคะ โอ้โหเท่สุดๆไปเลย อย่าลืมมาเล่นอีเวนต์นี้นะทุกคนจะได้มีปืนไว้ในครอบครอง เอาละเหมียวอ่ะแย่แล้วเหมียว ปืนมันสั่นอ่ะระวังสิ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องป๊อกกี้ด้วยนะคะ อุ๊ย วันนี้มีหย่อยซังด้วย สวัสดีทุกคน และตรงนี้นะคะก็มีเด็กน้อยผู้น่ารักนั่งใกล้ๆพี่ซีด้วย ขอบคุณน้องป๊อกกี้มากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ด้านล่างเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้าก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะ และเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอเอดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ